สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมโอเคแล้วผมตามชื่อคลิปเลยนะครับผมที่ผมจะมาสอนจะมาแชร์วันนี้นะครับ ก็คือการ บัดกรีค่าคาปานะครับ ที่มันขาดที่มันหลุดไปนะครับผม คาปาแหล่งจ่ายไฟนะครับผมก็คือตรงนี้นะฮะ ถ้าเป็นบอล เอช ที ก็เป็นตัวนี้นะครับผมนี่นะฮะตรงนี้เนาะสองฝั่งนี้นะครับ อย่างเงี้ยคือยังปกติอยู่นะครับผม นะฮะ อ่าเนี่ยปกติทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แบบเนี้ยมันก็จะง่ายเนาะ แล้วก็ตัวนี้ครับผม ที บี สองหนึ่ง นะครับผมที่เอาผมจะเอาบอร์ที่เราใช้กันหลักๆประจำประจำเลยนะครับ เนี่ยอย่างแบบนี้ครับผมมันหลุดไปแล้วนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ มันหลุดไปแล้วเนาะเนี่ยเห็นไหม มันไม่มี อ่าปริ้นออกเอ่อ มาแล้วนะครับผม หลุดไปแล้วนะครับ โอเคครับผมจะมาทำการแชร์นะครับผมว่าถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้นะครับ เวลาเราทอดขาปลาหรือว่าเพิ่มขาปลาแล้ว มันมีปัญหานะครับผมให้ทำยังไงนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ <coughs> ก็ เอานี้ออกเลยกันไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะทำการ ล้างตะกั่วก่อนนะครับผมล้างตะกั่ว เก่าๆออกก่อนนะครับ ให้มันสะอาดสะอาดนะฮะ อันนี้ก็บอยเก่าๆแล้วที่พังนะครับผมอันนี้ผมก็เคยซ่อมแล้วเนาะจุด จุด C จุดขาอะไรนะ จุด L จุด C นะครับผมที่มันหลุดหายไปนะครับ ทำยังไงนะฮะ เดี๋ยวดูตะกั่วออกก่อนนะครับ ของเก่านะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันก็จะเป็นปัญหากับเพื่อนๆหลายท่านเนาะ ที่ทำการโมคาปานะครับ แล้วเจอปัญหาว่าปริ้นมันหลุดปริ้นมันลอกปริ้นมันขาดไปนะครับผมนะฮะ ก็ จะพยายามทำแชร์ทุกอย่างนะครับผมที่มีปัญหาที่เจอกันเนาะนะครับ ผมจะพยายามทำนะฮะ โอเคครับผมสำหรับตัว เอช ที สองหนึ่ง นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่าวัดให้ดูเนาะว่า ขาคาปานะครับผมมันถึงกันหรือเปล่าอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ <coughs> ถ้ามันเสียงดังแสดงว่าถึงกันเนาะ นี่นะฮะ สองขานี้มันจะไม่ถึงกันนะครับผมเห็นไหมฮะบางทีเรามองนะครับผมถ้าเรามองอ่ะมันมองไม่ออกนะครับว่าเอ้ย ลายมันติดกันหรือเปล่านะครับผมเห็นไหมฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีร่องอยู่นะครับมันมีร่องอยู่นะฮะ ผมมีแว่นขยายไหมนะ เดี๋ยวจะให้ดูผ่านแว่นขยายแล้วกันเนาะจะได้เห็นมองชัดๆนะครับ อ่ะนี่นะฮะ ตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับผมว่า มันมีมันมีร่องอยู่นะครับผมมันมีร่องอยู่นะครับ ก็คือจุดนี้นะฮะเนี่ยนะครับผมมันมีร่องอยู่นะครับ มันไม่ได้ต่อกับลายวงจรกับอีกฝั่งหนึ่งสองฝั่งนี้นะครับมันต่อแยกกันอยู่นะครับผม ฮะฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ เนี่ยนะฮะ แต่ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้เนี่ยมันจะมี รอยรอยแบ่งอยู่นะครับ ก็คือเป็นเส้นกลางตรงนี้นะครับผมเนี่ยนะฮะดูนะฮะ ปึ๊บมาเนี่ยฮะเห็นไหมครับตัวนี้เส้นกลางนี้นะครับฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะครับผมฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะครับ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับเห็นร่องไหมครับ จะมองร่องชัดเจนเลยเห็นไหมครับ ร่องนี้นะครับผมมันก็จะไม่ติดกับแผ่นปริ้นด้านนอกนี่นะครับแต่ว่าฝั่งนี้มันจะติดอยู่นะครับผมเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตัวนี้จะติดอยู่กับปริ้นนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะไม่ติดนะครับผม นี่นะครับ อ่าโอเคนะฮะ ทีนี้การแก้ไขนะครับผมการแก้ไขนะครับสำหรับบอร์ด เอช ที สองหนึ่ง นะฮะ โอเค นี่มันเอาคาปามาทดลองให้ดูด้วยครับ <coughs> คาปาเก้าเก้าสองตัวแล้วกันนะฮะ อ่าสำหรับบอร์ดนี้นะครับ เอช ที สองหนึ่ง นะครับ ถ้าสมมุติว่านะครับผมอันนี้ผมเป็นการสมมุตินะฮะ ถ้าลายวงจรฝั่งนี้นะครับผมมันขาดนะครับนี่นะฮะฝั่งนี้มันขาดก็คือ เป็นจุดนี้เนาะจุดนี้เนี่ยพอมันขาดปุ๊บเนี่ย มันก็จะมากี่ด้านล่างไม่ได้เนาะนะครับผมอันนี้คือเรามองว่ามันขาดไปแล้วนะครับสมมติว่ามันขาดไปนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะทำการตัดออกเลยดีกว่าให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ปึ๊บ ขูดออกเลยนะฮะ อ่าเนี่ยครับทำของดีให้เสียนะฮะ งานถนัดเลยนะครับ อ่าโอเคนี่นะครับเห็นไหมครับ ก็คือโดนตัดไปแล้วเนาะโดนขูดไปแล้วนะครับผมแบบนี้นะฮะ ไอตัวฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยข้างบนนะครับผมมันจะติดอยู่กับ อ่าลายวงจรนะครับผมลายใหญ่ๆนะฮะ ก็คือตรงเนี้ยมันจะมีลายวงจรอยู่นะครับผมตรงนี้นะฮะมีลายวงจรอยู่นะครับ วิธีการนะครับผมวิธีการนะครับ ถ้าข้างล่างขาดอย่างเดียวเลือกแต่ข้างบน ก็ใส่ลงไปแล้วก็บัดกรีข้างบนได้เลยอ่าแบบนี้มันง่ายนะครับแต่กรณีนี้ จานผมเจอแม่งขาดอุ้ยคำหยาบขอโทษนะครับ อ่าผมเจอขาดทั้งสองทั้งสองฝั่งเลยนะครับหลุดไปทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ แบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะโดน <laughs> โดน เอ ไอ ตัวจับคำหยาบหรือเปล่าเมื่อกี้นี้นะฮะต้องขออภัยนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าสมมุตินะฮะสมมุติอันนี้สมมติเป็นการสมมุตินะครับ อ่าสมมุตินะครับผมเนี่ย บัดกรีไม่ได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมเนี่ยครับ ให้ทำการขูดลายปริ้นนะครับผม ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยขูดแบบนี้เลยนะฮะ ขูดไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันติดมันติดกับฝั่งนี้หรือเปล่านะครับ ขูดไปเลยนะฮะ เอาแค่ไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมเอาเล็กๆเล็กๆก็ได้นะครับไม่ต้องใหญ่มาก <coughs> อ่า เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนะครับฝั่งนี้กับฝั่งนี้ เห็นไหมครับมันไม่ถึงกันนะครับ มันไม่ถึงกันเนาะอ่าแต่ว่าฝั่งเนี้ยฝั่งบวกเนี่ย ฝั่งเนี้ยมันจะถึงกับฝั่งบวกฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับมันถึงกันนะฮะก็คือมันพ่วงกันอยู่นี่เองนะครับบอร์ดเราเนี่ยฮะ โอเค วิธีการนะครับเราก็ทำการเติมตะกั่วไปเลยนะครับ ไปจุดที่มันโล่งๆนี่แหละที่เราขูดเนี่ยนะครับ อ่านี่เนาะ เสร็จปุ๊บเนี่ย ฝั่งนี้ยังดีอยู่เนาะฝั่งนี้ผมก็สมมติว่ามันยังดีอยู่แล้วกันนะครับ ขั้วลบ เอาลบใส่ไปเลยนะครับ ก็เอาขั้วลบใส่ให้ตรงร่องไปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมดัดเม็ดนึง อ่าเอาขั้วลบให้ตรงตรงร่องไปเลย แต่ขั้วบวกไม่ต้องเอาลงไปนะครับ นี่อย่างนี้นะฮะ อันนี้คือการแก้ไขนะครับ เนี่ยนะฮะขั้วลบเนี่ยเราสามารถบัดกรีข้างบนได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันมีลายวงจรอยู่เนาะ อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันต่ออยู่กับข้างล่างอ่ะ เสร็จแล้วขั้วบวกเราก็กดให้มันติดกับลายปริ้นที่เราทำการ ขูดไปนะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็บัดกรีติดไปเลยครับ นี่ครับแบบนี้นะฮะ อ่า ลองวัดดูก็ได้ครับผมว่ามันช็อตหรือเปล่านะครับ ถ้ามันมีเสียงแสดงว่ามันช็อตนะฮะ ถ้ามีเสียงแสดงว่าช็อตนะครับ ดูนะครับ นี่ไม่มีเสียงเลยนะครับ แต่มันจะติดกับฝั่งขั้วบวกฝั่งนี้ นี่ปกติ โอเค นี่ขั้วลบ โอเค <coughs> อ่า เห็นไหมครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปข้างล่างบ้างละกัน ข้างล่างเห็นไหมอันนี้ อันนี้คือมันเป็นช่องมันมีเว้นว่างอยู่นะครับผมนะครับ ตรงนี้นะฮะ มันไม่ได้ติดอยู่กับแผ่นใหญ่ๆนี่นะครับ มันจะมีแผ่นใหญ่อยู่เนาะ แผ่นใหญ่คือของขานี้นะครับผม ของขานี้เนาะ ขานี้เมื่อกี้ที่เราบัดกรีข้างบนไปแล้วนะครับ ก็บัดกรีข้างล่างด้วยก็ได้ อ่า โอเค โอเค ส่วนฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขูดขาล่างออก ขาแผ่นปริ้นตรงนี้นะครับผม ฝั่งนี้นะฮะ เนี่ย ฝั่งนี้นะครับผม มันจะมีรอย รอยร่องอยู่แล้วเห็นไหมครับ อ่า มันไม่ดึง มันไม่ถึงกันนะ มันไม่ถึงกันนะครับ นี่หลุดไปแล้วนะครับ โอเค มันแบ่งกันอยู่นะครับผม มันแบ่งอยู่นะครับ วิธีการนะครับผม ก็ไปบัดกรีขูดตรงนี้นะครับผม ขูดแถวๆเนี้ย เนี่ย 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 ขูดตรงนี้แทนนะครับ หรือว่าถ้าข้างบนมีลายวงจรอยู่ ก็บัดกรีข้างบนแทนนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ขูดลายแบบนี้นะครับ ก็คือทำแบบอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้นะครับ นะ แบบนี้เลยนะฮะ ส่วนฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ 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 ฝั่งนี้เนี่ย มันแบ่งแยกกันอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ ลายตรงนี้ครับผม มันเป็นลายวงจรที่มันไม่ถึงกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมี อ่า แผ่นทองแดงของมันนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีของมันอยู่นะครับ ใช่ไหมฮะ <coughs> เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนะครับ เนี่ยมันไม่ถึงกันอยู่นะครับ อันนี้มันถึงกันอยู่ปกติ เห็นไหม ลาย ลายมันจะวิ่งมาจากฟุบขั้วบวกวิ่งมานี่นะครับ เข้าที่บวก แล้วก็วิ่งมาแบ่งมาฝั่งนี้ครับ นี่มาเข้าขั้วบวก มาเข้าขั้วบวกฝั่งนี้นะครับ โอเค บอล เอช ที สองหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับการใส่ขาปลาที่ขามันร่อนมันลอกมันขาดไปนะครับ ต่อไปครับผม ที บี สองหนึ่ง ครับ ที บี สองหนึ่ง บ้างเนาะ จริงๆแล้วบอร์ดทุกบอร์ดนะครับผม อันนี้คือเป็นการสาธิตบอร์ดที่เราใช้กันเยอะๆประจำๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการขูดออกทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งคู่เลยนะครับผม มาให้มันเหลือเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการสับตะกั่วก่อนนะครับ เอาแบบว่าให้มันไม่เหลือเลยนะฮะ ให้มันแบบว่าไม่มีจุดบัดกรีเลยนะครับ ไม่มีจุดบัดกรีเลยให้เพื่อนๆได้ทำตามได้นะครับ จะเอาบอร์ดหลักๆเลยนะฮะ ที่เราเจอกันประจำเนาะ <coughs> อ่า เสร็จปุ๊บ ผมก็จะทำการนะครับ ขูดมันออกเลยนะฮะ ขูดเพื่ออะไรก็คือเพื่อสาธิตนี่แหละครับผม เพราะว่าชอบเจอปัญหากันเนาะ บางทีก็เป็นการอธิบายแล้ว อธิบายแล้วเพื่อนๆก็ไม่เก็ตกันนะครับ ก็มันสาธิตมันง่ายกว่านะฮะ ตัดออกเลยนะครับ อืม นี่ ขูดออกไปเลย หลุดไปแล้วนะครับ ฝั่งด้านบนบ้านนะฮะ ฝั่งด้านบน ฝั่งด้านบนฝั่งนี้มันหลุดไปแล้วนะครับ เหลืออยู่น้อยหนึ่ง ก็คือเคยมีปัญหามาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะ อยากให้เพื่อนๆมานั่งมองลายวงจรนะครับผม เวลามีปัญหาอะไรเงี้ยเนาะ ลองลองดูครับว่าลายวงจรมันวิ่งไปไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เราจะได้แก้ไขปัญหาถูกนะฮะ โอเค <coughs> เหลือตัวนี้ อ่ะ นี่นะครับ แบบนี้เนี่ยก็คือทั้งสองฝั่งไม่มีจุดให้บัตรกรีเลยนะครับ ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาลอง เดี๋ยวผมจะลองเอา อ่า คาปาลงไปนะครับ แล้วก็ไปลองลองบัตรกรีให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันบัตรกรีติดหรือเปล่านะครับ หาคาปามาทดลองก่อนนะฮะ ชึบชึบชึบ สักครู่นะครับ อ่า โอเค นี่นะครับผม คาปาขั้วลบฝั่งนี้นะฮะ เนี่ยเยี่ยนลงไปเลยครับ อย่างนี้เนาะ อย่างนี้นะครับผม ใส่ไปปุ๊บ บัตรคีย์นะครับ อ่ะ มันก็ติดแค่ขานะครับผม มันไม่ติดที่แผ่นปริ้นนะครับผม เห็นไหมครับ มันไม่ติดที่ขา มัน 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 มันไม่ติดที่แผ่นปริ้น เห็นไหม หลุดไปแล้ว โอเค เราจะมีวิธีการยังไงนะฮะ มาดูกันครับผม มาดูกันนะครับ เดี๋ยวข้อเคลียร์รูก่อนนะฮะ เอาแบบว่าแบบไม่มีอะไรเลยนะฮะ <coughs> เอาครับ อ่านนิดนึงนะครับ คลิปมันก็จะไม่ ไม่ใช่คลิปแบบสอนโมสอนอะไรนะฮะ ที่หลายๆท่านต้องการนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งนะครับผมที่มันสำคัญนะครับผม มันทำหน้าที่เป็นแหล่งจ่ายไฟเนาะ แหล่งสำรองไฟนะครับ ให้กับบอร์ดเนาะ โอเค นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับผม อ่า ที บี สองหนึ่งเนี่ย ฝั่งด้านล่างฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้นะฮะที่มันเป็นขั้วลบนะครับ เอ้ย ขั้วบวกสิ อ่ะ ฝั่งนี้เป็นขั้วบวก นี่ขั้วลบนะครับ ที่มีแถบขั้วลบ อ่า อย่างนี้ อย่างนั้นตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ขั้วลบฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นช่องพอดีพอดีเลยนะครับผม มันก็คือมีการแบ่งร่องไว้นะครับผม มันจะไม่ติดกับวงจรที่เป็นขั้วบวกตรงนี้นะฮะ นี่นะครับผม แต่ว่าขั้วลบเนี่ย มันอยู่ด้านล่างครับผม นี่ชุดด้านล่างเนี่ย ด้านล่างครับ ตรงนี้นะครับผม ชุดเนี้ย เดี๋ยวนะฮะ มันมี มันมีร่องอยู่นะฮะ ปื๊ด เนี่ย ชุดเนี้ย มีวงจรอยู่นะครับผม มีแผ่นวงจรอยู่ มันถึงกันหมดเลยนะครับ มันถึงอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ ดูนะฮะ เดี๋ยวขูดให้ดู แล้วก็จะบัดกรีให้ดูนะครับ เอ้ย ไปจิ้มให้ดูนะครับว่ามันดังหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวจะจิ้มกันตรงนี้นะครับ ที่มีลายทองแดงนะครับ <coughs> ถ้ามีเสียงตีแสดงว่าถึงกันเนาะ อ่า ถึงกันนะครับ ทีนี้ทำยังไง ก็ขูดเลยครับ ขูดตรงไหนก็ได้นะ เราก็เอาที่มันใกล้ที่สุดแล้วกันนะครับ หาอะไรมาคมๆมาขูดนะฮะ ผมก็จะใช้นี่แหละครับ ไขควงนี่แหละฮะ ค่อยๆขูด อ่ะ อึ๊บ ลื่นนิดนึงนะฮะ โอเค ขูดแล้วก็ทำการเติมตะกั่วไว้ครับ เติมไว้เพื่ออะไร เพื่อไว้ใช้งานนั่นเอง ต่อไป ส่วนฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้เนี่ยเป็นของขั้วบวกเนาะ ที่เราดูกันเมื่อตอนแรกนะครับ ฝั่งขั้วบวกเนี่ย ฝั่งนี้มันจะไม่ติดกับชุดนี้นะครับผม ไม่ถึงกันนะครับ แต่ว่ามันจะไปติดอยู่กับด้านบนฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้นะฮะ เนี่ย ฝั่งนี้นะครับผมจะมีลายวิ่ง ลายทองแดงวิ่งอยู่นะครับ เนี่ย ถ้าเป็นครอบๆใช่ไหมฮะ วิ่งมานี่ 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 วิ่งไปนู่นนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ทำการขูดแถวๆนี้นะครับผม ข้างๆมันนะครับ อ่า ดูนะฮะ ผมจะขูดไว้นะครับ ก็คือเราเน้นใช้งานเนาะ ไม่ได้เน้นสวยงามอะไรมากมายนะครับ อ่า แล้วเราก็เอาคาปานะครับผมมาใส่นะฮะ คาปาเมื่อสักครู่นี้เนาะที่ผมใส่ให้ดูนะครับ โอเค ฝั่งนี้เราไปทำการเติมตะกั่วไว้ด้านล่างเนาะ ก็เดี๋ยวลงไป ฝั่งนี้ไม่ต้องเอาลงไปนะครับ เอานี้ลงไปนะครับ ปึ้ง อ่า ใส่แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้เนาะ แล้วก็กดขาลงไปนะครับ แล้วก็ให้มันโดนกับขั้วตรงนี้เนาะ ตัดให้พอดีนะฮะ แล้วก็บัดกรีเลยครับ อือฮึ <coughs> นี่ได้แล้วนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับผม เมื่อกี้โผล่มาไหม โผล่มานะครับผมนิดนึงนะฮะ อ่า ตรงนี้นะ เราก็ เติมตะกั่วไปเลยครับ ให้มันถึงกัน เรียบร้อยครับผม นี่ เราก็จะได้คาปาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ แข็งแรงนะครับผม ไม่โยกไม่อะไรนะครับ ติดเรียบร้อย อ่าฮะ โอเคไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นทริคเล็กๆเนาะ ให้เพื่อนๆได้เอาไปทำกันนะครับผม เรามาลองวัดดูก็ได้ครับว่าสองขามันช็อตกันหรือเปล่านะครับ นะ ถ้ามันดังก็แสดงว่าช็อต ถ้าไม่ดังก็ผ่านนะครับ นี่ครับ ไม่ช็อตกันนะฮะ ไม่ถึงกันนะครับ อ่า เรียบร้อยครับผม ไม่ถึงกันนะ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าจิ้มตรงนี้ถึงกันนะครับ เป็นลายวงจรของขั้วบวกเข้านะครับ อ่า ตรงกลางไม่ถึง งั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะลองจิ้มอย่างเงี้ย ฝั่งสองฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ที่เราวัดกีนะครับ กับฝั่งนี้ที่เราวัดกีเช่นเดียวกันนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ไม่ถึงกันนะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับผม ในการ อ่า ซ่อมลายวงจรนะครับผม สำหรับ ถ้าเจอปัญหาว่าปริ้นที่ตัว อ่า รูคาปานะครับผม มันขาดนะครับผม วิธีการทำทำยังไงนะฮะ อยากให้เพื่อนๆทอด แล้วก็มาเช็ดทำความสะอาด แล้วก็มองลายวงจรนะครับผมว่าลายมันเป็นยังไงนะครับ มีมิเตอร์สำคัญที่สุดนะครับผม เอาไว้เช็คช็อตได้อะไรได้นะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านที่เจอปัญหาเหล่านี้นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปและใหม่ๆของผมนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย